สวัสดีครับพี่ๆนะสายตกหมึกและสายตกปลาทุกท่านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ครับ นี่ก็ ผมออกมาตกแบบเขาเรียกอะไร หลังฝนตกเลยไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะหมึกชายฝั่ง ก็อุปกรณ์ที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็น คันของ ไมโครแจ็คครับของค่าย jackway นะนี่6 ฟุต 6ครับ ความยาวนะ ชุดอุปกรณ์ที่ผมมาใช้ตกหมึกวันนี้รอกผมก็ใส่รอกเบอร์ 2005 ครับสายก็ E 0.4 ครับ ส่วนโยที่ผมจะใช้ก็ เป็น เอาตัวไหนดี เอาตัวนี้ดีกว่าสีเขียวครับสีแตงกวาของค่าย jackway ครับ ไม่รู้ว่าหลังฝนตกแบบนี้จะมีตัวไหมนะเพราะว่า ฝนมันตกหนักมากทุกคน หนักหนักจริงอะ หนักจนไฟบ้านผมดับเลย ฝนตกหนักฟ้าร้องแบบแรงมากวันนี้ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะออกมาตกหมึกสักประมาณ ชั่วโมงนึงครับมีเวลาประมาณนี้ อาจจะไม่ถึงชั่วโมงดีหรอกทุกคน โอเคเดี๋ยวลองหวดดูก่อนดิ ว่าโยเราจะจมน้ำไหม รู้สึกว่าคลื่นมันแรงนะทุกคนในกล้องมันดูเหมือนว่าจะไม่แรงใช่ไหมแต่ความจริงมันแรงนะเนี่ย คลื่นมันแรง ถ้าคลื่นมันแรงนี่ผมอาจจะต้องหาตัวช่วยที่ถ่วงโยหน่อยครับ ให้โยมันจมพื้นได้ดีขึ้นครับ ก็จะเป็นนี่ ลูกชุบผมเรียกมันว่าลูกชุบ เรืองแสงนะลูกชุบ มันคือ ตะกั่วถ่วงโยดีๆนี่เองนะครับ ทุกคน แดดส่องตาครับ รีบไม่รีบอ่ะ มีเวลามาตกน้อยครับ ลืมเอาหมวกมา แดดมันพุ่งเข้ามาแบบนี้ ไม่เจอตัวแล้วทุกคน อาจจะต้องค่อยๆไล่เปลี่ยนสีไปเรื่อยครับหรืออาจจะต้องเพิ่ม ขนาดโยครับ เพราะว่านี่ 1.8 ลงไปใช่ไหม กับคลื่นแบบนี้ครับเหมือนไม่ถึงพื้นดีครับเหมือนมันจะปลิว แต่ต้องรอดูก่อนนะ เราก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนไปตามหน้างานเรื่อยๆครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันจมไม่ดีเราก็ เพิ่มตะกั่วเข้าไป หรือว่า เปลี่ยนขนาดโยเอาก็ได้ครับแล้วแต่พี่ๆนาๆจะสะดวกนะ เดี๋ยวเรามาลองเพิ่มน้ำหนักโยดูบ้างครับ นี่นะลูกชุบเหลืองแสงนะทุกคน ลองดูดิ ว่าจะลงถึงพื้นดีไหม จะมีหมึกจับไหม แต่ฝนมันลงหนักมากนะลงเยอะมากเลยอะ น้ำจืดน่าจะเยอะอยู่ครับชายฝั่ง ถึงพื้นดีครับ โดนแล้วทุกคนโดน แล้วนี่ jackway แตงกวาครับ 1.8 ครับ บวกกับลูกชุบนี่ โอ้โหหมึกโอ้ยไซส์อะไรดิ ไซส์นี้เองทุกคน เนี่ย ผลงานสวยๆจากการใช้ฝั่งครับดูคลื่นนะ คลื่นขนาดนี้นี่ jackway 1.8 ครับแตงกวา กับคัน micro jack ครับโห เข้าเซตกันดีมากเลยทุกคน เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปสักหนึ่งรูปครับทุกคน มีขอนไม้ตรงนี้พอดีเลย ตัวไม่ใหญ่นะตัวเนี้ย แต่ถือว่าก็ยังดีนะ ที่ได้โดน ใช่ไหมทุกคนสำหรับคลื่นลมแบบนี้เนาะ โอเค เก็บได้เก็บได้ โอ้ย สักเริ่มร้อนแล้วทุกคน ร้อนแดด นี่ขนาดฝนเพิ่งตกกันเนี่ย หนึ่งแต้มแล้ว เดี๋ยวลองตีย้ำ จุดเดิมครับ ไม่จุดเดิมเลย เวลาเราโดนหมึกแถวไหนเราก็ พยายามตกตรงจุดนั้นก่อนครับ บางที มันอาจจะเข้ามาหลายตัวครับ มันจะหลงมาแค่ตัวเดียวเหรอทุกคน มันต้องมีอีกเนาะ หรือเปล่า ข้างหน้าผมนี่หินเยอะมากเลยเนี่ย ลงไปเสียงตัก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 เลยความรู้สึกนะ สงสัยผมต้องถอด ลูกชุบออกก่อนครับตรงนี้ กันโย ติดหินครับ ไม่เจอตัวทุกคน จะถอดก่อน ปรับเปลี่ยน เนี่ยเราต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับวิธีตกหมึกไม่มีอะไรตายตัวครับ มาตกก็สักพักแล้วนะ ได้ไปตัวเดียวเอง เอ๊ะ จะมีอีกไหมเนาะ เพราะว่าสถานการณ์คลื่นน้ำแบบนี้ครับผมนี่แบบ ไม่คาดหวังเลยอะ ถ้าได้ตัวก็ถือว่า โชคดีแล้วครับ โดนเว้ย โดน หลังจากเงียบเหงามานานนะ แล้วก็โยผมก็เสียไปหนึ่งตัว ตีพันไปไกลครับเสียเลย เออตัวนี้สวย jackway ชมพูท้องลุงครับนี่ เก็บใส่ถุงได้ครับ ตอนแรกเริ่มถอดใจแล้วนะ อ่ะลุยใหม่ นึกว่าฝนตกแล้วจะไม่มีหมึกครับทุกคน ก็ยังพอมีนะทุกคน คลื่นแรงแล้วก็น้ำก็แรงพอได้เลยครับ หมึกนะทุกคนเนี่ยแบบเนี้ย มันยั่วไปนี่ไง โดนจริง โอ้โห มันจับอย่างนี้ ผาหล่อนหมด เซนส์ดีมากนะคันนี้ทุกคนหมึกแค่มายิงหนวดก็รู้เรื่องแล้วนี่โอ้ ไซส์ไล่ๆกับตะกี้เลยเดี๋ยวมันจะพ่นนะ นี่ ไซส์ไล่ๆกันเลย สวยอยู่ครับ jackway ครับ ชมพูท้องลุงตัวนี้ อ่ะเก็บได้ ว่าไปฝนตกแบบนี้ ก็มีตัวนะแต่ว่าค่อนข้างที่จะ พยายามขุดนิดนึงครับ โหดูมันจับโคตรแน่นเลย นี่ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยทุกคน ดูมันจับดิ จับโคตรแน่นเลย หลุดสักที สายพันธุ์ไปไกลต่อเลยทุกคน คลิปนี้มันจะดูเหนื่อยๆไปเนี่ยทุกคน ได้หมึก3ตัวแล้ว แต่ใช้เวลานะคลิปเนี้ย กว่าจะได้แต่ละตัวนี่ก็คือ ห่างกันประมาณ เกือบ10 นาทีอะ หลังฝนตกครับ มาตกหมึก ก็ถือว่าโอเคครับ ได้3ตัวก็โอเค นี่ผมมาตกก็ประมาณ20 กว่านาทีได้มั้ง น่าจะได้มั้งทุกคน นี่ถ้าคลื่นเบากว่านี้ผมคิดว่าน่าจะตกสนุกเลยนะ ดูจาก น้ำนี่มันไม่ได้ก็ขุ่นอะไรมากเลยนะทุกคน เฮ้ย เอ้าโดนดิเหี้ยแม่งเจอปุ๊บกินเลยเว้ย เจอปุ๊บกินเลย เฮ้ย จกหัวมาเลยทุกคน โอ้ไม่ได้จกหัวมันยิงหนวดมันยิงหนวดคู่มาเลย นี่ ดุเฉย เฮ้ยกี่ตัวแล้วเนี่ย4เหรอ ผมว่าถ้าขึ้นนิ่งๆนี่มีสิทธิ์อันเนี้ยมีสิทธิ์ กินเฉย กำลังพูดอยู่เลยนะทุกคน เจอมาเงี้ยปัก ปักปุ๊บแข็งเลยเนี่ยเจอปุ๊บ หลังจากเงียบไปสักพักครับ เพิ่งจะโดนครับดู ดูไซส์ นี่4แต้มแล้ว นี่กี่แต้ม5แต้มทุกคน ก็เดี๋ยวผมคงอาจจะตกอีกสัก แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวก็จะได้เวลาแล้วครับ ก็ถือว่าหลังฝนตกก็ ยังมีตัวกินดีอยู่นะครับใช้เวลาประมาณ ไม่ถึง1ชั่วโมงครับนี่ก็ ประมาณ30กว่านาทีครับ ที่ผมตกนะ30 40ก็โอเคครับได้ไป5แต้มก็ สวยอยู่ แล้วก็ตอนนี้นี่รู้สึกว่า น้ำมันจะเบาลงครับทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะสรุปผลงานนะ ก็ วันนี้ผมใช้คัน ของค่าย jackway ครับผมไมโครแจ็คนะ ส่วนโยก็จะเป็นโยชมพูทองลุง ผลงานก็ได้ไปเท่านี้ครับผม5แต้มครับ ก็แบบว่าเรามาตกหมึกประมาณ1ชั่วโมงเนาะความจริงก็ไม่ถึงหรอกแต่ผมตีให้ไปให้1ชั่วโมง1ชั่วโมงหลังฝนตกได้ไป5ตัวผมถือว่า ก็ดีอยู่ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ คลื่นลมก็เริ่มเบาแล้วตอนที่ผมมาตอนแรกมันแรงนะ นี่พี่ๆนะลองดู เริ่มเบาแล้ว ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ถูกใจและกดติดตามให้กับช่องตกหมึกหาเพื่อนโม้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมคงจะต้องขอตัวกลับบ้านแล้วครับ แล้วไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ